เครื่องปั่น ทรี in วัน เทคโนแก๊ส อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าตั้งแต่ทำเกิดมาคุย ผมได้รับปากกับแขกรับเชิญหลายๆท่าน ที่จะทำอะไรร่วมกันหลายต่อหลายอย่าง ขอบอกนะครับว่าไม่ลืมนะครับ
อ้าว
สอง
นี่
ที่จริงไม่เฉพาะในรายการอย่างเดียวครับ กับผู้ใหญ่ในครอบครัวของผมที่เคยได้สัญญากับท่านไว้บางอย่าง ก็ถึงเวลาครับที่ควรจะทำสักที
ดีใจที่มาตามสัญญากับยายเนาะยายรออยู่นะ
ยายบอกยายบอกว่าจะให้อ้ายมาอ้ายก็ต้องมาสิ
จ้า
ก็บอกทีมงานบอกว่าเนี่ย
เราคิวยาวกันทั้งสองคน
ผมอยากให้คุณผู้ชมรู้จักคุณยายไผ่อายุ แปดสิบเอ็ด ปี เลี้ยงผมมาตอนเด็กๆ คุณยายไผ่เนี่ยเคยชวนผมให้มาร้องเพลงให้ผู้ป่วยได้ฟังครับ แต่ผมก็บอกคุณยายว่าถ้ามีเวลาแล้วจะมานะยาย ผ่านไปนานแสนนาน ผมว่าวันนี้ได้เวลาแล้วล่ะครับ ที่ผมจะทำตามสัญญา ที่บัวไพศาลโอบบ้านทรายทองคือแขนพอเข้าใจ ใครที่ได้ยินวู้ดดี้ร้องเพลงในวันนั้นต้องขอโทษด้วยจริงๆนะครับ คือมันออกจะเพี้ยนๆไปไปเยอะเลยแหละครับ ไม่ได้ซ้อมกันมาก่อน แต่ตั้งใจนะครับ แล้วก็เต็มใจมาร้องจริงๆ ขอบคุณครับ
จำไม่ได้
อะไรนะ
จำไม่ค่อยได้
ยายเกิดไม่ทันในเพลงนี้อ้ายเกิดก่อนยาย
เหรอ
ขอบคุณนะครับที่
ไอ้เกิดก่อนยายพูดไง
อยากเห็นคุณยายไผ่ของเรายิ้มมีความสุข และก็หวังว่าคนที่ได้ฟังจะมีความสุขไปกับพวกเราสองยายหลานเช่นกัน โอเค อาจจะเพี้ยนบ้างอะไรบ้างก็เถอะครับ ร้องอยู่หลายเพลง แต่เพลงนี้น่าจะออกมาดีที่สุดแหละนะ คุณเขาแล้วเต็มสวง แล้วคุณอยากร่วมสัมพันธ์ เราคิดมารักกัน ดีไหม นอกจากเราสองยายหลานแล้ว ปกติจะมีนักดนตรีอาสามาเล่นให้กับผู้ป่วยฟังหลากหลายมากครับ เริ่มจากเพื่อนๆคุณยายครับ ไปจนกระทั่งช่วงหลังๆก็จะมีคนนอกอาสามาเองเลยครับ อย่างนักดนตรีเพลงสไตล์คันทรีกลุ่มนี้ ที่เรานำเสนอเรื่องนี้ในค่ำคืนนี้ก็คืออยากจะบอกคุณผู้ชมทุกท่านแหละครับว่า อย่าให้เวลาผ่านไปโดยสูญเปล่า ถ้าคุณมีความสามารถในการช่วยเหลือใครก็ตาม จงหาเวลาและจงช่วยพวกเขาเหล่านั้นซะ เอาความสามารถของคุณที่คุณมี และใช้ให้มันเกิดประโยชน์ต่อชาติบ้านเมือง You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. และคุณจะได้ความรู้สึกดีๆกลับมา อย่างที่ผมรู้สึกในวันนี้ และมันจะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีค่า อย่างที่คุณไม่เคยนึกเคยฝันมาก่อนเชื่อผม พูดถึงครอบครัวผมแล้ว มีอีกยายหนึ่งละครับ อย่างที่ผมบอกครับว่าผมมียายหลายคนมาก พี่สาวของยายภัยที่ผมจะได้เจอต่อจากนี้ที่จังหวัดชลบุรี ก็คือคุณยายเจียนครับ แต่วันที่ผมจะได้เจอคุณยายเจียนวันนี้ น่าจะเป็นวันที่เศร้าที่สุดของคุณยายเจียน เพราะลูกสาวคุณยายอาของผม ได้จากไป ด้วยโรคที่ทั้งครอบครัวของเราก็รับรู้มาหลายเดือนแล้วล่ะครับว่าอานั้นเป็นอานั้นป่วย แต่สิ่งที่หลายคนอาจจะไม่ทราบก็คือ ยายเจียนของวู้ดดี้ คงไม่รู้ล่ะครับว่าวันนี้ลูกสาวของเธอนั้นจากเราไปแล้ว เพราะคุณยายเจียนของผมนั้น จำความอะไรไม่ได้แล้วล่ะครับ คุณยายจบจากปารีส คุณยายเจียนเป็นนักออกแบบเป็นดีไซเนอร์ชื่อดังมากในสมัยนู้น คุณยายเจียนมีโรงเรียนสอนตัดเสื้อแหละครับ ชื่อเจรพันธ์ เธอได้ออกตำรับตำราในการตัดเย็บจนกลายเป็นต้นแบบของการตัดเย็บเสื้อผ้าให้กับทุกรุ่น มาในงานศพของลูกยายเจียนวันนี้ ผมได้มีโอกาสมาทักทายคุณยายเจียนอีกรอบ
อ้ายนะครับ อ้ายที่ ยายเจียนเคยสอน เสื้อผ้าสมัยก่อนตอนเด็กๆเป็นหลานเป็นหลานที่หล่อที่สุดของยายครับ
ถึงแม้ว่าคุณยายเจียนจะมองหน้าผมและจำผมไม่ได้ แต่ผมเชื่อจากการสัมผัสแหละครับว่า เธอต้องรู้แน่นอนว่านี่คือหลานของเธอ
ตอนนี้ตอนนี้ยังทำงานอยู่ครับ ใช่ แต่ไม่ได้เจอยายเจียนนานมากเลยยายเจียนสบายดีไหมครับ สบาย
พูดถึงหลานแล้ว ผมอยากให้คุณผู้ชมรู้จักกับน้องเบียร์ครับ น้องเบียร์หลานคุณยายเจียนย่าของผมเนี่ย วันนี้ผมเพิ่งรู้นะครับว่าเขาได้สืบทอดตำรับตำราทั้งหมดของคุณยายเจียน ให้เด็กรุ่นใหม่ได้เห็นได้ดูได้ฟังทั้งหมด เพื่อที่จะเป็นแบบอย่างในการตัดเย็บผ้า และวันนี้ผมภูมิใจครับ จากตำราที่คลุกไปด้วยฝุ่น วันนี้เขาได้นำมาสู่โลกออนไลน์ จนทำให้เด็กๆหลายคนนั้นดาวน์โหลดตำรานี้ แล้วก็ใช้เป็นแบบอย่างในการตัดเย็บเสื้อผ้าสมัยใหม่ วันนี้หลากหลายอารมณ์มากครับคุณผู้ชมในรายการ มีทั้งหมอดูชื่อดัง มีทั้งเซอร์ไพรส์ แล้วก็มีเรื่องส่วนตัวของผมที่ผมอยากจะแชร์ให้กับพี่น้องชาวไทยทุกคน แต่ที่แน่ๆ ผมพูดได้เลยแหละครับว่าช่วงปีสองปีที่ผ่านมาตอนที่ผม ทุ่มเทกับการงานมาก บางทีผมก็มองข้ามเวลาดีๆ ที่จะอยู่กับครอบครัว ญาติพี่น้อง จนบางครั้งก็มานึกเสียดายว่า กว่าจะได้อยู่ด้วยกัน เขาก็จากเราไปซะแล้ว
สวัสดีครับ ไปกันนะครับ อ้ายนะครับ หลานที่หล่อที่สุดนะครับยายอ่า
ผมก็หวังว่าวันนี้คุณผู้ชมทุกท่านที่ดูอยู่ จะดูเรื่องราวของเรา แล้วก็นึกย้อนกลับไปมองตัวเอง ก่อนที่มันจะสายเกินไป คุณได้ทำความรู้จักได้เข้าใจ และได้อยู่กับญาติพี่น้องของคุณ มากน้อยขนาดไหน ราตรีสวัสดิ์ครับ พี่น้องชาวไทย